วิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะคนเก่ง เป็นไงบ้างคะ ดูการทบทวนเรื่องของเวลา นักเรียนจำได้หรือเปล่าหรือว่าลืมไปหมดแล้วนะคะเรามาทบทวนนะคะเป็นเรื่องการ ระยะเวลานะคะ ซึ่งป สาม ก็เรียนไปแล้วมาป สี่ เราก็เรียนนะคะยากไหมครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับคนเก่งนะคะการบอกระยะเวลาเป็นนาทีเป็นวินาทีนะคะ ซึ่งเข็มวินาทีจะเดินหนึ่งช่องเล็กเท่ากับหนึ่งวินาที ดังนั้นเข็มวินาทีเดินหกสิบช่องเล็กเท่ากับหกสิบวินาทีแสดงว่าหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที ใช่ไหมคะ หกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เจ็ดวัน เป็นหนึ่งสัปดาห์สามสิบวัน เป็นหนึ่งเดือนเห็นไหมคะสิบสองเดือนกับหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปี สามร้อยหกสิบหกวันก็เป็นหนึ่งปีนี่คือ ปีนั้นเป็นแปดสองหนนะคะจะเท่ากับสามร้อยหกสิบหกวันเท่ากับหนึ่งปี หนึ่งร้อยปีเท่ากับหนึ่งรอบหรือ หนึ่งศตวรรษ นะคะหนึ่งศตวรรษ เท่ากับหนึ่งร้อยปี นะคะทันไหมครับลูกหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน เจ็ดวัน เป็นหนึ่งสัปดาห์ สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปี หรือสามร้อยหกสิบหกวันเป็นหนึ่งปี หนึ่งร้อยปี เป็นหนึ่งรอบ ศตวรรษนั่นเอง ครับจำได้ไหมคะ หนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะ หนึ่งวันเป็นเวลากลางวันและกลางคืนเห็นไหมคะเขาบอกระยะเวลาดังนั้นจำให้แม่นนะครับ หกสิบวินาที นะ หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบชั่วโมงเป็นหนึ่งวันเจ็ดเป็นหนึ่งสัปดาห์สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเท่ากับปี สามร้อยหกสิบห้าวัน เป็นหนึ่งปีนะคะ หรือสามร้อยหกสิบเป็นหนึ่งปี หนึ่งร้อยปีเท่ากับหนึ่งรอบหรือ ครับ จำได้บอ อ่ะอ้าวเรามาดู เรื่องต่อไปนะคะ ว่าเป็นเรื่องของอะไร พร้อมหรือยัง จำให้แม่นนะคะลูก หกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที หกสิบวินาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง นะคะ จำให้แม่นค่ะ หนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง นะคะ มาดูนะคะลูกว่า ใน เจ็ดนาทีคิดเป็นกี่วินาที นะคะ ครับ เพราะหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที ถ้าเจ็ดนาที นักเรียนก็ เอาเจ็ดไปคูณหกสิบก็จะเท่ากับ หก สี่ร้อยยี่สิบวินาที นะดังนั้นเจ็ดนาทีคิดเป็นกี่วินาทีครับ สี่ร้อยยี่สิบวินาที อย่างต่อมาค่ะห้านาทีคิดเป็นกี่วินาที หนึ่งนาที หนึ่งนาทีเท่ากับ กี่วินาทีลูก หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที ตัวอย่างนี้คือ ห้านาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะคะเพราะหนึ่ง หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที ถ้าห้านาที ก็ เอาห้าไปคูณหกสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สามร้อยวินาที ดังนั้นห้านาทีคิดเป็น สามร้อยวินาที นะ ต่อมาดู ตัวอย่างหนึ่งนะครับ สามนาทีสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่วินาที จุดประสงค์ให้คืออะไรนะคะลูกสามนาทีสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่วินาที หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาทีนะคะ สามนาทีคิดเป็นสามคูณด้วยหกสิบ นะคะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบวินาที ดังนั้น สามนาที นาทีนะคะสามนาทีสิบห้าวินาทีคิดเป็น เฉพาะสามนาทีเป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีบวกกับอีกสิบห้าวินาทีก็จะเป็น เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาที คำตอบก็จะได้ สามนาที สิบห้าวินาทีคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวินาที อ่านไหมครับลูก ไม่ยากจ้า ต่อมาดูค่ะ แปดนาทีสามสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่วินาที นะ หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที แปดนาทีคิดเป็นกี่วินาทีคะแปดคูณหก แปดหก หกแปดเท่าไหร่ลูก หกแปดสี่สิบแปด ศูนย์มาเติมนะคะลูกก็จะได้แปดนาทีคิดเป็นสี่ร้อยแปดสิบวินาที ดังนั้นแปดนาทีสามสิบห้าวินาทีคิดเป็นเท่าไหร่ ลูกก็เอาสี่ร้อยแปดสิบบวกกับ สามสิบห้าวินาที ดังนั้นแปดนาทีสามสิบห้าวินาทีคิดเป็น สี่ร้อยแปดสิบบวกกับสามสิบห้าได้เท่าไหร่จ๊ะ ห้าร้อยสิบห้าวินาที ดังนั้น แปดนาทีสามสิบห้าวินาทีคิดเป็น ห้าร้อย สิบห้าวิ นะ ห้า สี่ วิสี่นาทีกับยี่สิบเก้าวินาทีคิดเป็นกี่วินาที หนึ่งนาที นะครับ หกสิบวินาที สี่นาทีคิดเป็น วินาทีก็สี่คูณหก สี่หก ยี่สิบสี่ ไปเติมเลยค่ะว่า ได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบวินาที นั้นสี่นาทียี่สิบเก้าวินาทีคิดเป็น สี่ร้อยโทษค่ะสองร้อยสี่สิบ บวกด้วยยี่สิบเก้าก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบเก้าวินาที ดังนั้นสี่นาทียี่สิบเก้าวินาที คิดเป็น เวลาเท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบเก้าวินาที นะคะ มาดูค่ะไข่ตุ๋นเดินทางจากโรงอาหารไปที่อาคารเรียนใช้เวลาสองร้อยห้าสิบวินาทีคิดเป็นกี่นาที วินาที ไข่ตุ๋น จากโรงอาหารไปที่อาคารเรียน ใช้เวลาสองร้อยห้าสิบวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาที นะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า หนึ่งนาทีเท่ากับเท่าไหร่นะครับหกสิบวินาที ดังนั้น สองร้อย สองร้อยห้าสิบวินาที เป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่คะ เพราะว่าหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาที สิบบวกสิบนี่กี่นาทีแล้วลูก แล้วใช่ไหมคะ สี่ ร้อยห้าสิบวินาทีคิดเป็นเท่าไหร่ลูก ร้อยห้าสิบวินาทีคิดเป็นสี่นาทีกับสิบวินาที ดังนั้นไข่ตุ๋นเดินจากโรงอาหารไปอาคารเรียนใช้เวลาสี่นาทีสิบวินาที นี่ดูอย่างไปจ้า ไอ้ พอโรบัลโลใช้เวลา ปั่นจักรยานไปโรงเรียน ใช้เวลาเท่าไหร่ลูกห้าร้อยแปดสิบวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาที นะ หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที และห้าร้อยแปดสิบ นาที ร้อยแปดสิบวินาทีได้เก้านาทีสี่สิบวิ ปั่นจักรยานไปโรงเรียนใช้เวลาเก้านาที สี่สิบวินาที ปั่นจักรยานไปนะคะ มาโรงเรียนมายังไงคะปั่นจักรยานมาไหม ใช่ไหมคะแต่คุณพ่อคุณแม่มาส่ง พ่อคุณแม่มารับ หรือนั่งรถรับส่งใช่ไหมคะแต่นี่เขาปั่นจักรยานไปนะ มาดูครับคุณโดนัท จับปลา โดนัท จับเวลาในการวิ่ง นะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาทีสองคำถามใช่ไหมลูก จับเวลาได้ในการวิ่งได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาที นะ เรียนก็มาก่อนนะคะว่า หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที หนึ่งร้อยสามสิบห้าวินาทีเท่ากับกี่นาทีครับ สองนาที สิบห้าวินาที ดังนั้น โดนัทจับเวลาในการวิ่งได้ สอง นาทีกับสิบห้าวินาที หายากไหมคะลูก ไม่ยาก นะ นักเรียน ทำได้ไหมครับ ดูตัวอย่างนะคะนักเรียนแต่นักเรียนจะต้องจำให้แม่นนะคะว่า ไอ้หกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีหกสิบนาทีเท่ากับ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับหนึ่งวันเจ็ดวัน เท่ากับหนึ่ง สัปดาห์เป็นหนึ่งสัปดาห์นะคะสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีเห็นไหมครับลูกสามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบหกวันเป็นหนึ่งปี หนึ่งร้อยปีเท่ากับหนึ่งรอบหรือหนึ่งศตวรรษนั่นเองนะคะ พอนักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ศาสตร์ ครับ เปิดไหมคะ เปิดไปหน้าเก้าสิบแปดเลยค่ะ หน้าเก้าสิบแปด หน้าเก้าสิบแปดนะครับ เจอหรือยังเปิดเจอหรือยังครับผม หน้าเก้าสิบแปด นะคำสั่งว่ายังไงลูก หน้าเก้าสิบแปดนะ ให้นักเรียนเขียนเข็มนาฬิกา เขียนบอกเวลา แล้วก็ ระยะเวลา นักเรียนก็เขียนนาฬิกานักเรียนใช้ดินสอนะคะลูกเวลาเขียนเข็มนาฬิกาถ้านักเรียนทำไม่ถูกนักเรียนสามารถลบแล้วก็ไม่สกปรกนะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งมีรูปนาฬิกานะคะให้นักเรียนเติม นะคะเติมเข็มนาฬิกาแล้วก็บอกเวลาด้วยนะคะ ต่อมาข้อสองให้แสดงวิธีคิด เพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งมีความยาวสามนาที ยี่สิบแปดวินาทีเพลงนี้มีความยาวกี่วินาทีดังนั้นนักเรียนก็ดูตัวอย่างที่เวลาคิดจากนาทีเป็นวินาทีเท่าไหร่นะคะอันนี้หน้าเก้าสิบแปดต่อไปหน้าเก้าสิบเก้านะคะนักเรียนที่รักจ๋า ให้เติมคำตอบและระบายสีนักเรียนเวลาระบายสีใช้สีไม้นะคะลูก ใช้สีไม้นะคะคนเก่งนะคะเวลาระบายอย่า ระบายให้มันจางหรือว่าเข้มจนเกินไประบายสวยๆจ้า นะคะ ได้นะครับลูกให้ระบายให้เติมคำตอบและระบายสีนะคะ ซึ่งเขาจะถามนะคะมีคำถามอยู่แปดคำถามนักเรียนก็เติมแล้วก็ระบายสีที่เป็นลูกบอลลูนเนี่ยค่ะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบแปดกับหน้าเก้าสิบเก้า นักเรียนครับยังไม่ต้องส่ง นะคะยังไม่ต้องส่งหน้าเก้าสิบแปดกับหน้าเก้าสิบเก้าเดี๋ยวคุณครูจะกำหนดให้ส่งทีหลัง แต่นักเรียนทำไว้ให้เรียบร้อย นะคะ ใจในตรงกันนะคะหน้าการแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำการบ้านคือหน้าเก้าสิบแปดกับหน้าเก้าสิบเก้าทำเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่ง นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะนัดให้เอามาส่ง แต่ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะคนเก่งเขียนสวยๆอย่าเขียนตัวใหญ่เกินแล้วก็เล็กเกินนะครับเขียนให้หล่อๆให้สวยๆนะคะให้อ่านง่าย คะแนนมันจะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะคนเก่งกาดไม่ตกไม่ประมาทกาดไม่ตกนะจ๊ะที่รักเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า